ไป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  ไปแล้วไป มาเร็ว มา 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 มาไปเล่นได้แล้วไป ดูทำตาครับวันนี้
เอาแล้วเอาแล้ว
เอา เดี๋ยวมัดกระดิ่งดีๆก่อนนะเดี๋ยวเอา
โอ้บอกว่าไป นี่ก็ไปเลยนะครับไม่ฟังใครเลยนะครับ
เดี๋ยวมัดกระดิ่งก่อนเฮานิ่งเห็นไหม
<laughs>
เย้ วันนี้จะแกล้งอะไรคุณพ่ออีกครับวันนี้สุพรรษานี่ วันนี้หาเรื่องแต่เช้าเร็วนี่หาเรื่องจะให้คุณพ่อพาเที่ยวพาเดิน ไปแล้วลูกสาว
อ่อนนะครับขี้อ่อน
พอเหนื่อยแล้วนะนี่นะอย่าเล่นอย่างนี้เลยโอ้
<laughs>
มีลูกสาวอย่างนี้นี่ โอ้ มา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 ทางนี้มามาเร็ว มาเฮา
โอ้ย
เอา
จะไปแล้วครับจะไปแล้ว
จับไม่อยากอยู่นะครับเอา ไหนทุกเจ้าดีสวยเร็วสวัสดี
ฮะ
สวัสดีแม่ก่อนสวยบนสูง สูง บนสูง โอ้
<laughs> คร
ขี้เกียจขี้เกียจมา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 
ับสวัสดีครับอยู่กับเรานะครับในช่อง
เดี๋ยว
Family SRITHAPTHAI นะครับ
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
วันนี้จะไปไหนกันครับ
วันนี้ไป คิดจะไม่ออกเลยครับผม
<laughs> พาน้องเดิน
แต่ว่าเขา อ้อนแต่เช้าเลยเขาอยากเที่ยวเล่น
ครับ อยากออกจากหลักนะครับอยากเดินเที่ยวเล่นครับโอ้ดู
เอ้า
<laughs> ดันอย่างเดียวเลยครับ จะแกล้งอะไรคุณพ่ออีกวันนี้นี่
โอ้ย
โอ้ดู
โอ้ย
เอา เอ้ย ดูครับ
วันนี้ไปที่เดิมนะพ่อขี้เกียจ
<laughs> ไม่ไปเส้นทางเดิมแล้วนะครับ
อาบน้ำแล้ว
<laughs> เพราะว่าเมื่อวานนี้ โอ้เล่นคุณพ่อ
นี่จะพาไปเล่นที่ใหม่บ้าง
หนักเลยนะครับเมื่อวาน เอาซะคุณพ่อเหนื่อยเลยนะครับ
ไปเล่นที่ป่ากันดีกว่าเนาะ เอ้า
โอ้โห
เอาบอกตะปูก่อนบอกตะปูก่อน ตะปูหนูมาวิ่งเที่ยวนะคะ
แวะบอกครับ
เอาบอกตะปูบอกตะปูกันเร็ว ตะปูจ๋า หนูมาเที่ยวนะคะ ส่งเสียงนะส่งเสียง เก่งมากมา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 
บอกแล้วครับ
มา มาคนสวยมา มาคนสวยมา supansa คนสวยมา
โอ้ยมันลงแล้วไหม
ตามมาลูกมา เร็ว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 
ไปเล่นอะไรนั่นสังสีบ่
ฮะ หาพวันหาพวัน
โอ้เถาวัน กินเถาวันครับ
หลับ มามาเร็วมา
ไม่เอาไม่เอา
เฮ้
ดูจะไปเอาอะไรนั่น <laughs> ขี้ดื้อมากครับ
มา มาแล้ว
<laughs>
โอ้ มา มา
ขัดคุณพ่อครับขัดคุณพ่อ
เดี๋ยวไม่รับพี่ฟิล์มมาหานะ
พูดถึงพี่ฟิล์มไม่ได้เลยครับ
ไปวิ่งเร็ว วิ่งเข้าป่า เล่นในป่ากัน
เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ย
อ๋อ
โอ้โห
โอ้
โอ้โห
โอ้นี่
เฮ้ยค่อยๆค่อยๆค่อยๆ
นู่นใครตัดหญ้าอยู่ควันขึ้นนู่น
โอ้
ควันขึ้นที่นู่น
ควานชินอยู่นู่น
เดี๋ยวเรามาเล่นเกมกันหน่อยเนาะ พรรษาอยากเที่ยวเดี๋ยวคุณพ่อจะแอบพรรษาหน่อย พรรษาไม่เจอใครไม่เจอคุณพ่อจะเป็นยังไงครับ มา
คุณพ่อจะลองแอบสุพรรษาดูนะครับ จะหวงเหมือนกับพี่ฟิล์มหรือเปล่าครับ จะตามหาเหมือนกับ ตอนไม่เห็นพี่ฟิล์มหรือเปล่านะครับ
พร้อมแล้วไปเลย
อุ้ยอุ้ย โอ้ดูครับ
ไป ไป
โอ้ เอ้าไหนคุณพ่อหายไปไหน เอ้าเอ้า คุณพ่อหาย เอ้าไหนอยู่ไหน เอ้าภาษางง <laughs> เอ้าอยู่ไหน ไหนคุณพ่ออยู่ไหน ฮะ เอ้าคุณพ่ออยู่ไหน ไหนคุณพ่อ เอ้า ไหนเห็นไหม เห็นคุณพ่อไหม ไหนเอ้าหาย หาย หาครับหาดมกิน <laughs> เอ้าอยู่ไหนเอ้าอยู่ไหน เอ้าคุณพ่อหายแล้วเอ้า เอ้า เอ้า เอ้าโอ้ดูมุดป่ามุดป่าหาคุณพ่อ เอ้า เห็นยัง โอ้ โอ้เห็นจนได้ครับ
เฮ้ยพ่อจ๋าพ่อจ๋าอยู่นี่พ่อจ๋าอยู่นี่ค่ะ
โอ้ <laughs>
พ่อจ๋าอยู่นี่ค่ะ
โอ้ยังหวงนะครับหวง
พ่อจ๋าอยู่นี่พ่อจ๋าอยู่นี่เอ้ยโอ้
นะ
โอ้เข้ามาหาพ่อมุดป่าเข้ามาหาพ่อแล้วโอ้
<laughs> ดูครับ มุดป่าเข้าไปหาคุณพ่อเลยครับ
โอ้ระทึกระทึกโอ้ โอ้พ่อจ๋าอยู่นี่ลูกพ่อจ๋าอยู่นี่
ออกมาออกมา
พ่อจ๋าอยู่นี่ลูกมา
โอ้สุภาษานี่ตอนแรกวิ่งมากับคุณพ่อปุ๊บคุณพ่อหายนี่เอ้า
โอ้ พ่อจ๋าอยู่นี่พ่อจ๋าอยู่นี่โอ้
แบบ หน้าตานี่แบบโอ้โหดู
โอ้โอ้โอ้
โอ้โห
โอ้ยโอ้ย โอ้ยอะไรอย่างงี้โอ้
<laughs>
โอ้ โอ้เอามาเอาไป
ดูโอ้คุณพ่อออกไม่ได้
มา มาคนสวยมาเร็วมาคนสวยมา คนสวยมา มาไปหาควานศิลป์หน่อยปะไปหาควานศิลป์ปะ ควานศิลป์ทำอะไรอยู่เนี่ย
เอาค่อยๆค่อยๆอุ้ยอุ้ย โอ้
โอ้อยากวิ่งวิ่งไปเลยไปอ่ะวิ่ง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  รอพ่อด้วย ควานศิลป์มาตัดยางให้คุณแม่นั่นน่ะ
ดู
โอ้ยเอา หยุด stop
รอคุณพ่อก่อนโอ้ยสินิน
เอา กด
กอดคุณพ่อด้วยวะกอดคุณพ่อไปด้วย
หางกด หางกดหางกด
โอ้หากอดครับอยู่ครับ
หางกดหางกดเอาควานศิลป์ทำอะไร ตัดหญ้าเหรอ
ยาครับ
โอ้
โอ้ยจะมากินหญ้า <laughs> ขอกินหญ้า
อะไรครับ
ดูครับโอ้ดมกลิ่นสงสัยได้กลิ่นคุณแม่นะครับ
โอ้ ดมกิน ไปกินคุณแม่ไปกินคุณแม่ ไปหาแม่ไหม ไปไหม
ไปน้ำมั้ ไปน้ำมั้ ไปไหนไปไสนี่ไปไสนี่
จะไปไหน <laughs> ดูครับ โอ้ได้กินคุณแม่นะครับนี่ก็ได้กิน ติดกับ ควานศิลป์นะครับ
ดมใหญ่เลยนะครับ
ดมใหญ่นะครับไม่ได้พาคุณแม่หนูมาด้วยเหรอ supansa ก็ว่าอย่างนี้นะครับเพราะว่า เขา
เป็นไง
ช้างนี่เขาจะดมกลิ่นครับ
ตามเป็นไงเนี่ย
ดมกลิ่นเอานะครับ
ไปเกาหลังเลย
ไปใส่มาใส่
เอาไปไหนนั่น <laughs> ไปไหน <laughs> ดูครับเดินหนีคุณพ่อแล้ว <laughs> เดินหนีคุณพ่อ
มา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 
หนูอยากเดินเที่ยวคุณพ่อ นะครับเดินไปไม่รอใครเลยครับไม่สนใจใครเลยคุณพ่อจอดคุยกับควานศิลป์อยู่นะครับ
ต้องตามใจเขาครับ ไปไหนเราต้องตามใจ ลูกสาวที่งอน
ดูครับ
มาลูกมาสา
เดินหนีคุณพ่อ
หน้าเร็วไปได้วิ่ง
เฮ้ยเฮ้ยอุ้ยจะแพนด้าจะแพนด้า
เอา
โอ้
ไปคนสวย คิดถึงพี่พิมพ์แล้วนะครับนี่ เริ่มคิดถึงพี่พิมพ์แล้วไปบ้านปะ
โอ้โหโอ้โอ้วิ่งแล้ววิ่งแล้ว
จะไปที่เดิมแล้วนี่ ที่เคยเล่นนี่
เดินอ้อมมาครับ เดินอ้อมมาหาทาง ดินโคลนครับที่เล่นเมื่อวาน
ช้างน้อยน่ารักครับผม กับหมาสองตัว วิ่งด้วยกันครับดูครับ
คู่หูครับคู่หูโอ้โห
เล่นกันแล้วเล่นกันแล้วเอาเล่นกันแล้ว เล่นแล้วเล่นแล้วเล่นแล้วเอา
เอาแล้วเอาแล้วเอา
เล่นแล้วเล่นแล้ว
โอ้โหจะเพนาก็
เอาเล่นเล่นเล่นเร็วเล่นเล่นเล่นกับหมาเร็ว
เดี๋ยวจะเพนา ฮะ
เล่นด้วยกันเร็วเล่นด้วยกันเป็นหน้าไปกันเล่นกับพันษาเร็ว
ดูครับโอ้โหเอาแล้วเอาแล้ว
กินเล่นไป
โอ้โอ้ดูไปเตะฉันเนี่ย
ดีดีดีเล่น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  เล่นเลยเล่นเลยเล่นเลย
เอาแล้วเอาแล้ว
เล่นเร็วเล่นเร็วเล่นเล่น เอ๊ะ
เออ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  ดูตามสินินครับ
เล่นเล่นแล้วเล่นแล้ว
เล่นซ่อนแอบกันนะ
เล่นเล่น
โอ้ดูสิ
เล่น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 
โอ้
เล่นเร็วเล่นเร็ว เล่นเร็ว
โอ้
เห็นได้อยู่นี่นี่
ตามสินิน
โอ
ดูตาม้สินิน เอา วิ่งตามสินิน
เล่นเรา
เอาสินินเอาสินินเอาภาษาตามเลยเอา เอา เอา
เล่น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  เล่นแฉะนะไม่เล่นแฉะนะไม่เอาแล้ว
ออกมาถึงทางลาดยางแล้วครับ โอ้เห็นแล้วเห็นแล้วสุpansa เห็นโคนแล้ว ดูครับโอ้ย ดูครับ
เอ๊ะ เนี่ย เอ๊ะแม่
ดูครับ
เล่นแฉะไปบ้านเร็วไปบ้าน
ไปบ้านไปบ้านโอ้ดู
เอ๊ะ
หาทางลงโคลนให้ได้นะครับนี่ ดูคุณพ่อ โอ้ อ๋อ
ไปบ้านเลย
ดูเขาจะมา
เอ๊ะ เนี่ยไปบ้านไปบ้านเออ ไปบ้านไปบ้าน
เดินกลับบ้าน ไม่เอาไม่เอาอุ้ยอุ้ย
ไปไปไปบ้านไป เหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้วไม่เล่นแล้ว เออ
บน โอ้
ไปบ้าน
ทำไมดื้ออย่างนี้นี่สุpansaนี่ อ้าวเห็น ล้อรถแล้วครับ เราจะวิ่งอ้อมไปหาโคลนนะครับนี่หาทางวิ่งอ้อมไปหาดินโคลนครับ เฮ้ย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 
เออ
เฮ้ย
เนี่ย
เฮ้ย ดูครับเอ้า
ไปไปไปบ้านไปพอแล้วพอเหนื่อยแล้วโอ้
โอ้ดูตีดู เรารถเข้าป่า ดูโอ้วิ่งไปไหนนั่น วิ่งหนีคุณพ่อ เอาหูดูหน้าตั้งมาเลยครับหูกลางหน้าตั้งมาเลยครับ โอ้วิ่งตะเลิด
ไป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 บ้านพอแล้วพอแล้ว
มาไปบ้านไปบ้าน ไป จะไปหาดินโคลนนะครับนี่
เออ โอ้ดื้อจัดดื้อจัด เนี่ย ไปกลับบ้านก่อนเออ
ไม่ยอมไม่ยอม กลับบ้าน เอาจิ้วรถใส่คุณตาหนีอีก
โอเคครับ
เอา โอ้ยออกแล้ว โอ้ปวดมากมาสาวนี้ โอ้ พอแล้วพอแล้ว
ไปบ้านไปบ้านเออ เนี่ย
เอา
เอาเฮานิ่งเอา
เอา
เอาเอา
เอา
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 เอากดไลค์กดแชร์ก่อนเร็วสวัสดีค่ะทุกจ้าสวย เอาเดี๋ยว แม่ไม่ยอมฟังมานี่ ทุกจ้าสวย เฮ้ยวัดสูง
คร
สูงเลยัสูงสูง
บ ก็ สำหรับคลิปนี้ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับในช่อง
ครับผม
Family SRITHAPTHAI นะครับ
ลูกสาวดื้อมากครับเอาไม่อยู่เลยครับผม
ก็ต้องขอตัวกล่าวคำว่าขอบคุณครับสวัสดีคร
บ๊ายบายัครับผม
บ บาย
Let's go.